ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึง ในเรื่องที่จะยื่นเรื่องวีซ่านะคะว่า โรคอะไรนะคะที่ เขาจะไม่อนุมัตินะคะในโรคอะไรนะคะที่คุณที่คุณรู้แล้วคุณไม่ควรจะยื่นเอกสารนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราจะมาพูดถึงในกรณีเรื่อง เอ จี Visa นะคะ Agriculture นะคะ Visa ทำงานฟาร์มนะคะในออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเนาะในกรณีที่ถ้าวีซ่า confirm นะคะที่ถึงกำหนดการที่จะต้องยื่นเรื่องเอกสารนะคะเพื่อนและ โรคอะไรนะคะที่ทางรัฐบาลเขาจะไม่อนุมัติให้คุณเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนซึ่งทำได้จริงแล้วเคยทำคลิปไปแล้วทีหนึ่งนะคะเพื่อน นานแล้วนะคะเพื่อน ถ้าใครเคยติดตามมาก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเคยอัปเดตเรื่อง โรคต่างๆนะคะที่ เขามีในกฎของ วีซ่านะคะที่ไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนการที่คุณจะดำเนินการยื่นวีซ่านะคะยื่นเรื่องที่ จะสมัครมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะหนึ่งนะคะคุณจะต้องมีอายุยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์นะคะไม่จำเป็นต้องว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะไม่ไม่ระบุ จำนวนเพศนะคะคุณจะเป็น หญิงสองชาย หญิงสอง หญิงหนึ่งก็ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้คุณมีอายุยี่สิบเอ็ดปีบริบูรณ์นะคะเพื่อน และก็ คุณจะต้องมีจะต้องไม่มีนะคะจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ no crime record นะคะเพื่อนจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะ ข้อสามนะคะเพื่อนคุณจะต้องไม่มีโรค นี้นะคะที่ตามกำหนดที่เขาให้นะคะคือ ที บี นะคะก็คือวัณโรคนะคะเพื่อน และก็ เอช ไอ วี นะคะเพื่อนเนาะก็คือ เอช ไอ วี ก็คือเป็นพวก เอดส์นะคะเป็นเอดส์และก็อีกโรคหนึ่งก็ จำไม่ได้นะคะเพื่อนเนาะก็เกี่ยวกับเป็นโรคเลือดนะคะเพื่อนเนาะซึ่งไม่สามารถเข้ามาได้และก็ มะเร็งนะคะเพื่อนเป็นมะเร็งก็มาไม่ได้นะเออเป็นมะเร็งก็ไม่ผ่านนะคะเพื่อนเนาะ และก็ จะต้องไม่มีประวัติในเรื่องด้านอาชญากรรมนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ใบก็เอามาอัปเดตนะคะ ซึ่งก็เคยทำอัปเดตคลิปนี้ไป ไปหลายเดือนแล้วนะคะเพื่อนเนาะและก็มีถามเข้ามาอีกนะคะว่าโรคอะไรนะคะที่ไม่สามารถยื่นเรื่องได้นะคะ และก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในขณะที่คุณยื่นเรื่องนะคะ คุณอย่าท้องนะคะเพื่อนเนาะเออคุณไม่มีสิทธิ์ท้องนะเออเพราะว่าถ้าคุณยื่นเรื่องแล้วคุณท้องนะคะเพื่อนคุณวีซ่าคุณจะไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ และคิดที่กำลังจะดำเนินการยื่นเรื่องเอกสารที่จะมาประเทศออสเตรเลียนะคะ กรุณา save ตัวเองด้วยนะคะเพื่อนเนาะอย่าให้ท้องนะคะเพื่อนเอออย่าให้ท้องนะคะ เพราะว่าถ้าคุณท้องแล้ว คุณจะไม่ผ่าน ในวีซ่านะคะ แล้วแล้วก็ทำให้คุณสูญเสียเงินโดยเปล่าๆนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่มาตอบคำถามนะคะเพื่อนที่มีน้องๆถามเข้ามานะคะว่า มีโรคอะไรนะคะที่ เขาไม่ยอมรับนะคะที่ทางประเทศออสเตรเลียเขาจะไม่ยอมรับใน ในการที่จะยื่นเรื่อง วีซ่านะคะเพื่อนเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆตลอดมานะคะ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ ให้ฟังอีกรอบนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ต้องไปก็ละเดินนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again.